สั้นๆนะ
ก่อนเป็นเด็กเสิร์ฟครับพี่กุมได้วันละสามสี่ร้อยครับผม
อ่าฮะ สี่ร้อยทำที่ไหน
แล้วตกงานครับ
ทำที่ไหน
<laughs> ตกงานครับพี่
ทำที่ไหน เอาทำไมถึง
ครับผม
ตกงานนะ
เพราะว่าโควิดตอนนั้นครับ
อืม
ใช่ตั้งแต่
อืม
แล้วก็ผ่านมาปีกับประมาณหกเดือนแล้วครับพี่ก็ได้มาล้านสี่
ตอนนี้อยู่อยู่ที่นี่มาปีครึ่งได้ไปเท่าไหร่แล้วครับ
ล้านสี่ครับพี่กุมครับ
ล่ะโอเค
นี่
วันนี้ถอนเท่าไหร่
นะครับ ก็ วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวถอนมาพี่ใช่
โอเค
ใช่ครับก็ดีใจมากครับพี่กุมมีทองเก็บสิบสี่บาทแล้วไม่ต้องทำงานประจำครับพี่
สุดยอด โอเค
นะครับ
แล้วตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็ชีวิตเปลี่ยนแม่โอเคแล้วใช่ไหมตอนแรกบอกว่าแม่ไม่โอเค
ขอบคุณพี่มาก ครับผม ใช่ ครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะเขากลัวว่าเออโดนจะโดนหลอกโดนโกงอะไรครับเขา
อ่าฮะอ่าฮะ
อายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยครับก็นะพอตอนแรกก็แอบทำพอแอบทำปุ๊บแล้วก็พอมีรายได้ก็ถอนให้เขาดูตอนนี้เขาก็เห็นด้วยนะครับก็ไม่ต้องทำงานประจำแล้วพี่ไม่ต้องขอตังค์แล้วดีใจมากครับขอบคุณพี่มากเลยครับพี่กลุ่ม
โอเคสู้ๆ
ใช้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ออกไปสร้างยอดดาวน์โหลดเยอะ
นะฮะ ได้ครับ ผม
โอเคขอบคุณน้องบิ๊กมากครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดี